ค่ะ ต่อไปเป็นคลิปวิดีโอที่ สอง ของ chapter ที่ สี่ นะคะ เราจะมาพูดถึงสารสร้างตะกอนหรือการทำ jar test
โดยการทำ
นะคะ
jar test ในช่วงแรกนะคะ เราจะกวนเร็วนะคะ เราจะกวนเร็วโดยการเติม P A C หรือ alum นะคะ กวนเร็ว หนึ่ง นาทีโดยใช้สาร coagulant นะคะ สัมผัสคอลลอยด์แต่ยังไม่ตกตะกอนนะคะ ต้องเติมโพลิเมอร์เพื่อให้เกาะกับคอลลอยด์และเกิด flocculation ทำให้ตกตะกอนค่ะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นการ slow slow mix ใน สี่สิบ รอบต่อวินาต่อนาทีนะคะ โดย slow mix คือการกวนช้านะคะ เรามีการเติมสาร coagulant เข้าไปนะคะ โดยเราเติมสาร coagulant เข้าไปในปริมาตรที่แตกต่างกัน หก ปริมาตรนะคะ และรูปนี้นะคะก็คือกระบวนการตกตะกอนนะคะ โดยที่ถ้าเราสังเกตว่าเมื่อเราเติมสาร coagulant เข้าไปที่ สิบห้า มิลลิกรัม per ลิตรนะคะ น้ำจะใสที่สุด เป็นเพราะว่าถ้ามีปริมาณสาร coagulant มากเกินไป ที่จะไปสัมผัสกับคอลลอยด์นะคะ ตัวของมันเองนะคะ เมื่อสัมผัสกับคอลลอยด์ก็จะทำให้ฟุ้งกระจายนะคะ ก็คือหากเติมสาร coagulant เข้าไปมากนะคะ ก็จะเกิดการฟุ้งกระจายอย่างตัวนี้กับตัวนี้นะคะ เราจึงต้อง value ค่าเพื่อหาปริมาตรสาร coagulant ที่เหมาะสมกับคอลลอยด์นะคะ ก็คือ สิบห้า มิลลิกรัม per ลิตรค่ะ ค่ะ จากตารางตัวนี้นะคะ เราเติมสาร P A C ตัวนี้ลงไปนะคะ ก็คือเป็นคลอไรด์นะคะ เมื่อคลอไรด์เจอกับน้ำนะคะ จะกลายเป็นไฮโดรไฮโดรไฮโดรคลอริกนะคะ pH จะ drop ลงนะคะ เมื่อ pH drop ลงนะคะ ตัว alkalinity ก็จะ drop ลงเช่นกันค่ะ ต่อมานะคะ ดูสารช่วยสร้างการก่อตะกอน coagulant aid นะคะ สารช่วยสร้างตะกอนก็จะมีพวก lime คือปูนขาว soda ash นะคะ แล้วก็โซเดียมคาร์บอเนตนะคะ คือตัวนี้ค่ะ แล้วก็จะมีโพลิเมอร์นะคะ กรณีเติมความขุ่นนะคะ ต้องเพิ่มเป้านะคะ ในการชน เช่น เพิ่มดินเหนียวหรือตะกอนจากถังตกตะกอนนะคะ กรดหรือด่างนะคะ เติมเพื่อปรับ pH ให้เหมาะสมค่ะ